นิทานอีสปเรื่องเรื่องเล่าของนกยูง เล่ากันว่านกยูงไม่ได้มีขนงดงามซึ่งมันภาคภูมิใจเหลือเกินเช่นนี้มาตั้งแต่แรกเทพีจูโน่ผู้โปรดปรานมัน ทรงประทานขนเหล่านี้ให้เนื่องเพราะวันหนึ่งมันไปอ้อนวอนขอเครื่องประดับบนขน ซึ่งจะทำให้มันแตกต่างจากนกตัวอื่นๆและเมื่อมันมีขนเจิดจรัสงามด้วยสีมรกตทองม่วงและอำพัน มันก็เดินลำพองขนอย่างหยิ่งยโสท่ามกลางหมู่นกทั้งหลายซึ่งเพ่งมองมันด้วยความริษยา แม้กระทั่งไก่ฟ้าที่งามที่สุดยังเห็นว่าความงามของนกยูงนั้นเหนือกว่า ทันใดนั้นนกยูงก็เห็นนกอินทรีกู่ร้องสูงลิบอยู่บนท้องฟ้าสีครามมันรู้สึกอยากบินเช่นที่เคยทำเป็นนิจ มันจึงกางปีกพยายามทะยานขึ้นจากพื้นทว่าน้ำหนักของเครื่องประดับอันอลังการฉุดมันลงมา แทนที่จะได้บินขึ้นไปชื่นชมแสงแรกรับอรุณหรืออาบแสงสีกุหลาบท่ามกลางหมู่เมฆยามอัสดงมันกลับต้องเดินเต ต่อแตะบนพื้นงุ่มง่ามยิ่งกว่าสัตว์ปีกทุกชนิดที่หากินตามลานดินเสียอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าแลกอิสรภาพกับความหรูหราและการโอ้อวดพุทธภาษิตอิจฉาโลกสมิทุชหาความอยากละได้ยากในโลก นิทานอีสปเรื่องนกอินทรีกับเต่าทอง เต่าทองตัวหนึ่งอ้อนวอนให้นกอินทรีไว้ชีวิตกระต่ายป่าซึ่งวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากมันแต่นกอินทรีกลับ โฉบเหยื่อของมันบินขึ้นไปพร้อมกระพือปีกอันกว้างใหญ่จนเจ้าเต่าทองถูกพัดปลิวกระเด็นไปไกลหลายฟุต ด้วยความโกรธแค้นที่ถูกหยามหมิ่น เต่าทองจึงบินไปยังรังของนกอินทรีและกลิ้งไข่ตกลงมาจากรังไม่เหลือแม้แต่ฟองเดียว เมื่อนกอินทรีรู้เข้าก็โศกเศร้าและเกรี้ยวโกรธหาใดปานแต่มันไม่รู้ว่าเป็นฝีมืออันโหดเหี้ยมของผู้ใด ปีต่อมานกอินทรีสร้างรังเหนือขึ้นไปบนหน้าผาชัน แต่เจ้าเต่าทองก็ยังตามหาจนพบและทำลายไข่ทั้งหมดลงด้วยความสิ้นหวัง คราวนี้นกอินทรีจึงไปทูลอ้อนวอนจอมเทพจูปิเตอร์เพื่อประทานอนุญาตให้มันวางไข่บนเพลาของพระองค์ จะได้ไม่มีใครกล้ามาทำอันตรายไข่ได้อีกแต่แล้วเจ้าเต่าทองก็บินวนมาหึ่งๆอยู่รอบเศียรของเทพจูปิเตอร์ พระองค์ผุดลุกขึ้นไปไล่มันและแล้วไข่ทั้งหมดก็กลิ้งลงมาจากเพลาของพระองค์ แล้วเจ้าเต่าทองก็ทูลแถลงเหตุผลที่มันทำเช่นนี้ เทพจูปิเตอร์จำต้องยอมรับการกระทำอันเที่ยงธรรมของมันและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ว่ากันว่าเมื่อนกอินทรีวางไข่ในรังช่วงฤดูใบไม้ผลิเต่าทองก็ยังต้องจำศีลหลับไหลอยู่ใต้พื้นดินตามบัญชา เอาของเทพจูปิเตอร์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้กระทั่งผู้อ่อนแอที่สุดยังอาจหาทางแก้แค้นการกระทำที่ไม่ถูกต้องได้ พุทธภาษิตนอตังชิตังสาธุชิตังยังชิตังอวชิยติความชนะใดที่ชนะแล้วกลับแพ้ได้ความชนะนั้นไม่ดี นิทานอีสปเรื่องลา หมาจิ้งจอกและสิงโต ลากับหมาจิ้งจอกเป็นเพื่อนสนิทกัน และมั่นคงในมิตรภาพระหว่างกันมานานแสนนาน ขณะที่ลาแทะเล็มหญ้าเขียวขจี หมาจิ้งจอกก็เขมือบไก่จากฟาร์มข้างเคียงหรือไม่ก็เนยแข็งนิดหน่อยจากโรงรีดนม วันหนึ่งพวกมันเผชิญสิงโตเข้าโดยไม่คาดฝัน เจ้าลาตื่นกลัวยิ่ง ส่วนเจ้าหมาจิ้งจอกเก็บความพรั่นพรึงไว้ได้ข้าจะไปพูดกับเขาเอง มันกล่าว และแล้วหมาจิ้งจอกก็เดินตรงไปหาสิงโตอย่างอาจหาญ ท่านผู้สูงส่ง มันกล่าวเสียงต่ำเพื่อไม่ให้ลาได้ยิน ข้ามีกลอุบายเด็ดๆอยู่ในหัวของข้า ถ้าท่านสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายข้า ข้าจะหลอกเจ้าสัตว์หน้าโง่นั่นไปยังหลุมซึ่งมันจะหนีไปไหนไม่ได้ แล้วท่านก็สามารถฉลองเหยื่อได้ตามความพอใจ สิงโตเห็นดีเห็นงามหมาจิ้งจอกจึงกลับไปหาเจ้าลาข้าขอให้เขาสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายเรา หมาจิ้งจอกกล่าว แต่มาเถอะ ข้ารู้จักที่ซึ่งสามารถซ่อนตัวได้อย่างดีจนกว่าเขาจะจากไป แล้วหมาจิ้งจอกก็นำลาไปยังหลุมลึก แต่ทว่าเมื่อสิงโตพอเห็นเจ้าลาอยู่ในหลุมรอให้มันเข้าไปจัดการ มันกลับตรงดิ่งไปขย่ำเจ้าหมาจิ้งจอกทรยศเสียก่อนเป็นอันดับแรก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนทรยศมักจะถูกทรยศได้เสมอพุทธภาษิตนัตถิพาเล่สหายตา ความเป็นสหายไม่มีในคนพาล นิทานอีสปเรื่องนกลากกับลูกน้อย นกลากตัวหนึ่งสร้างรังของมันในทุ่งข้าวสาลีที่เพิ่งเป็นต้นอ่อน ผ่านไปหลายวันข้าวสาลีก็ค่อยๆสูงขึ้น เช่นเดียวกับลูกนกที่เติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง อยู่มาวันหนึ่งเมื่อรวงข้าวสีทองไหวโอนไปมาตามลม ชาวนากับลูกชายของเขาก็เข้ามาในทุ่ง ข้าวสาลีพวกนี้พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วละ ชาวนากล่าวเราต้องไปเรียกเพื่อนบ้านและเพื่อนพ้องมาช่วยเราเก็บเกี่ยว ลูกนกกลากในรังใกล้ๆรู้สึกตื่นตระหนกยิ่งนักด้วยรู้ดีว่าพวกมันจะต้องตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวงหากไม่ผลอะสระอาจากรังก่อนที่การเก็บเกี่ยวจะมาถึง เมื่อแม่นก็กลับมาเพื่อให้อาหาร พวกมันจึงบอกแม่นกถึงสิ่งที่พวกมันได้ยิน อย่ากลัวไปเลยลูก แม่นกลากกล่าว ถ้าชาวนาบอกว่าเขาจะเรียกเพื่อนบ้านและพวกพ้องมาช่วยทำงานแล้วล่ะก็ ข้าวสาลีพวกนี้คงยังไม่ถูกเก็บเกี่ยวไปอีกสักพักแหละ ไม่กี่วันต่อมาข้าวสาลีก็สุกจนส่งเสียงดังกราวดังกราว ยามที่สายลมพัดมากระทบต้นข้าวเหนือหัวบรรดาพวกลูกนกกลาก ถ้าไม่เก็บเกี่ยวข้าวสาลีพวกนี้ทันทีแล้วก็ ชาวนาเอ่ยขึ้น เราจะต้องเสียพืชผลไม่ครึ่งหนึ่งเชียวละ จะรอความช่วยเหลือของเพื่อนของเราต่อไปคงไม่ได้แล้ว พรุ่งนี้เราต้องเริ่มงานของเราเอง เมื่อลูกนกกลากบอกแม่ของมันในสิ่งที่ได้ยินในวันนั้น แม่นกก็กล่าวว่า เช่นนั้นเราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้แล้วละ หากมนุษย์ตัดสินใจที่จะทำงานของเขาด้วยตัวเองโดยไม่พึ่งพาใครเมื่อ เดือนั้นพวกเจ้าจงมั่นใจได้เลยว่ามันจะไม่ล่าช้าแน่ บ่ายวันนั้นมีเสียงปีกหลายคู่กระพือดังพึบพาบเพื่อฝึกบิน ครั้นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นในวันถัดมา ขณะที่ชาวนาและลูกชายของเขาจัดการเกี่ยวข้าว พวกเขาก็พบเพียงรังนอกว่างเปล่าเท่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การช่วยเหลือตัวเองคือการช่วยเหลือที่ดีที่สุด พุทธภาษิตอัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน นิทานอีสปเรื่องแมว ไก่และหนูตัวน้อย หนูน้อยวัยเยาว์ตัวหนึ่งไม่เคยพบเห็นสิ่งใดในโลกมาก่อน มันเกือบจะประสบเรื่องเศร้าอย่างมหันต์เมื่อออกไปเผชิญโลกครั้งแรก และนี่คือเรื่องราวผจญภัยที่มันเล่าให้แม่ของมันฟัง หนูเดินเล่นไปเรื่อยๆอย่างสงบสุข แต่พอถึงตอนเลี้ยวหัวมุมไปยังลานข้างหน้าหนูก็เห็นตัวอะไรแปลกๆสองตัว ตัวหนึ่งดูดีใจมากสง่างามด้วยส่วนอีกตัวเป็นอสุรกายที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่แม่จะนึกออกเลยละจ้า แม่น่าจะได้เห็นมันจริงๆ บนหัวของมันแล้วก็ตรงคอด้านหน้ามีชิ้นเนื้อสีแดงๆห้อยอยู่มันเดินไปเดินมาไม่หยุด ใช้นิ้วเท้าคุ้ยพื้นดินทั้งยังตีแขนสองข้างกระทบข้างลำตัวอย่างแรง ทันทีที่มันมองเห็นหนูนะ มันก็อ้าปากแหลมๆของมันราวกับจะกลืนกินหนูเข้าไปงั้นแหละ จากนั้นมันก็ส่งเสียงร้องแสบแก้วหูซึ่งทำให้หนูตกใจกลัวแทบตายแน่ พอจะเดาได้ไหมว่าเจ้าหนูน้อยของเราพยายามอธิบายถึงตัวอะไรให้แม่มันฟัง ไม่ใช่ตัวอะไรที่ไหนนอกจากไก่บ้านตัวหนึ่ง และพอดีเป็นสัตว์ตัวแรกที่เจ้าหนูน้อยเคยเห็น ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าสัตว์ประหลาดน่ากลัวตัวนั้น เจ้าหนูสาธยายต่อ หนูคงได้ผูกมิตรกับสัตว์ที่ดูจะน่ารักและสุภาพอีกตัวไปแล้วละ มันมีใบหน้าอ่อนโยนเป็นขนหนาฟูและดูท่าทางสงบเสงี่ยมมาก แม้ว่าดวงตาของมันเจิดจ้าแวววาว ในขณะที่มันมองมาทางหนูมันก็แกว่งหางงดงามของมันไปมาทั้งยังยิ้มให้หนูด้วย หนูมั่นใจเลยละว่ามันกำลังจะเข้ามาคุยด้วยในตอนที่เจ้าอสุรกายที่หนูเล่าให้แม่ฟังกรีดร้องออกมา หนูก็เลยต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดสุดชีวิต ลูกรัก แม่หนูกล่าว เจ้าตัวท่าทางสุภาพที่เจ้าเห็นไม่ใช่ตัวอะไรหรอกนอกจากแมว ภายใต้รูปลักษณ์ใจดีน่าคบหาของมัน มันตะปบพวกเราอย่างโกรธแค้นมานักต่อนัก ส่วนอีกตัวก็ไม่ใช่อะไรที่ไหน เป็นนกพวกหนึ่งซึ่งไม่มีพิษภัยใดๆต่อเจ้าเลยแม้แต่น้อยในขณะที่เจ้าแมวเขมือบพวกเรา ดังนั้นเป็นโชคดีเหลือเกินลูกรักของแม่ที่เจ้าหนีเอาชีวิตรอดมาได้และตราบเท่าที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ จงอย่าได้ตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกอีกนะจ๊ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าได้วางใจแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่เห็น พุทธภาษิตมะสุภาเลนสังคชิอมิตเตเนลสัพพทายาสมาคมกับคนพาลซึ่งเป็นดังศัตรูทุกเมื่อ